Fingers down my spine. Girl, you look mighty
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับ Pack Feature Player Fan Choice Young Star รอบปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีนักเตะที่น่าสนใจเยอะแยะตะแปะบ่นนะครับผมมากมายเสียเหลือเกินนะครับ มาดูอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจฮะเพชรในโคน <laughs> เวสลี่โฟฟาน่าครับกองหลังสัญชาติฝรั่งเศสจากเลสเตอร์ซิตี้ครับผมอายุ 20 ปีเท่านั้นสูงถึง 190 เซนติเมตรนะครับ และที่สำคัญร่างนี้เนี่ยเป็น Featured Player ครั้งที่ 2 นะครับ ค่าพลังตันถึง 97 เลยทีเดียวนะครับ เมื่อทำเลเวลตันนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราได้รู้กันนะครับว่าในเกมเขาจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมความสามารถในการเล่นเกมรับนะ เราไปดูเน้นๆที่เกมรับนะฮะ ส่งยาวพอได้นะครับ 86 นะฮะ ลูกโหม่งเนี่ย87 นะอาจจะดูไม่สูงนะสำหรับลูกโหม่งนะครับผมแต่ว่าค่าพลังที่เหลือเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ speed ครับเป็นเซนเตอร์ที่ speed 95 ครับ speed ต้น 88 ครับ โอ้สวยสุดเลยนะครับผมนี่เร็วกว่า Featured Player ครั้งก่อนเยอะเลยนะครับผม Kicking Power 81 พลังกระโดด 99 โอ้โหสูง 190 แล้วกระโดด 99 ด้วยนะครับ ความแข็งแกร่ง 97 นะครับผมความอึด 95 ตรงนี้แหละน่าสนใจตรงนี้นะฮะแต่ว่าต้องทำเวลตันก่อนนะ เกมรับเนี่ย 96 นะครับ ball winning การเข้าปะทะบอล 96 ค่าพลังเกมรับนะครับสวยมากเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของการหม่งแล้วก็ aggression หรือว่าความดุดันในการเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะ 92 นะครับแต่ก็แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าอย่างอื่นมันสวยไงอ่ะเดี๋ยวต้องดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับเท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะ skill เนี่ยมี 4 skill นะครับมี skill กองหลังหมดเลยนะครับมี skill heading man marking interception acrobatic clear นะครับถ้าอยากเปิด skill เพิ่มถามว่า skill ไหนแนะนำนะครับแนะนำ skill fighting spirit นะครับผมสำหรับ playing style ของโฟฟาน่านะครับผมจะเป็นกองหลังตัวยืนตำแหน่งตัวขึ้นเกม build up นั่นเองนะครับ สำหรับเวสลี่ย์ โฟฟาน่านะครับกองหลังสัญชาติฝรั่งเศสจากเลสเตอร์ซิตี้คนนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันปกติ base player นะครับเขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินเท่านั้นนะครับเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยค่าพลังก็ได้เปรียบหน่อยเพราะว่าอายุ 20 ปีนะจะตันอยู่ที่ 90 สำหรับ base player นะครับผมก็อาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ เมื่อประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็มี Featured Player ออกมาครั้งหนึ่งนะครับร่างนั้นเนี่ยตัน 95 นะก็ถือว่าพอใช้ได้แหละครับแต่ว่าร่าง Featured Player Young Star Fan Choice รอบนี้เนี่ยตัน 97 นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมหลายคนก็มองข้ามไป พอมีร่างนี้ออกมาโอ้โหน่าสนใจแต่ว่าขอทำเข้าประตู 1 ลูกครับ <laughs> อันนี้จังหวะไม่ดีครับ อย่าไปโทษนักเตะนะ บางครั้งแบบเห็นนักเตะทำเข้าประตูตัวเองเนี่ยหาว่านักเตะเหวอบ้างนักเตะกากบ้างนะ บางทีมันอยู่ที่จังหวะบอลดูฮะอยู่ๆก็วิ่งชนบอลเข้าประตูไปเฉย <laughs> ไม่โทษครับไม่โทษกันครับ เราดูภาพรวมฮะดูภาพรวมนะฮะแต่ถ้าบ่อยครั้งก็ต้องคิดแหละ <laughs> นี่การเข้าบอลดูกาก้า หัวขมำไปเลย การเข้าปะทะบอลนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่อ้าวโดนยิงเข้า <laughs> อย่าชมสิ <laughs> นี่ดักบอลได้ดีนะครับผมการเข้าปะทะบอลนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะการ แย่งบอลการยืนตำแหน่งเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าความดุดันผมคิดว่าอาจจะดุดันน้อยไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ Destroyer ก็อย่างที่บอกไปอ่ะนี่ไม่ใช่ Destroyer ไงอันนี้เป็น Build Up นะครับ Destroyer คือตัวตัดเกมตัวทำลายเกมนะครับผมตัวทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ แต่สำหรับ Build Up เนี่ยเน้นยืนตำแหน่งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นเกมนะ Build Up แปลว่าขึ้นเกมนะครับแต่โดยความเป็นจริงแล้วเราชอบสไตล์การยืนของ Build Up มากกว่า คือไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าปะทะบอลหรือว่าความดุดันมันอาจจะมีความเป็นรอง Destroyer อยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่มองภาพรวมแล้วกันนะ ถือว่าตัวนี้น่าสนใจตรงที่อะไรรู้ไหมครับ speed นะฮะร่างนี้เนี่ย speed 95 เลยนะครับผม speed พอๆกับกองหน้าเลย มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าให้กองหลัง speed สูงเท่าไหร่แต่ก็วิ่งไม่ทันกองหน้าอยู่ดี อันนี้ภาพรวมนะ 99% จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับโฟฟาน่าเนี่ย วิ่งสู้ได้นะสำหรับกองหน้าบางคนนะครับผมกองหน้าบางคนก็ไม่ใช่สาย speed นะครับหรือกองหน้าบางคนที่มี speed 90 ต้นๆเนี่ยโฟฟาน่าวิ่งแข่งได้นะครับวิ่งไล่ตามได้ เดี๋ยวให้ดูจังหวะแบบนี้นะครับกรีนวูดได้บอลนะครับรอจังหวะวิ่งตามแล้วก็แทกนะครับนักเตะที่มีบอลอยู่กับเท้าต้องเลี้ยงบอลไปด้วยเนี่ยถึงแม้จะมีความเร็วสูงกว่านักเตะที่ไม่มีบอลนะแต่ว่านักเตะไม่มีบอลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะวิ่งตามทันดูครับ วิ่งมาจากด้านหลังนะครับแล้วเหนียวได้ด้วยนะฮะ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องวิ่งแซงนะครับแต่อย่างน้อยขอแค่ทำลายจังหวะกองหน้าที่พาบอลมาเนี่ยหรือว่า delay จังหวะของกองหน้าได้นะครับผมก็ดีแล้วนะฮะเพื่อรอให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาประจำตำแหน่งนะครับส่วนลูกกลางอากาศนะครับผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะสูง 190 นะครับแล้วมีจัมเนี่ยสูงมากนะครับจัม99 อ่ะ สูง 190 แล้วจำ99 นะครับผมยืนตำแหน่งดีจังหวะดีนะครับ ขอให้ได้โดดตัวต่อตัวนะ ผมว่ากินโฟฟาน่าลำบากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจังหวะบอลด้วยนะ ไม่ใช่ว่านักเตะมีค่าพลังสวยสรีระดีนะครับ จะดักได้หมด <laughs> แต่ส่วนใหญ่มันดักได้ไง แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือเรื่องของการเข้าปะทะบอลนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี skill interception นะครับ ball winning ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ แต่ว่าความดุดันนะครับผมมีค่าที่ไม่ได้สูงเท่ากับ Destroyer ตัวท็อปๆของเกมนะครับ แล้วก็ Playing Style ของเขาไม่ใช่ Destroyer ด้วยไง บางทีจังหวะการเข้าปะทะบอลเนี่ยมันก็ กึ่งกึ่ง50-50 นะครับ อาจจะสกัดได้บ้างนะครับผม หรือถ้าเกิดเราตัดสินใจผิดแบบนี้เราก็อย่าไปโทษนักเตะนะ อันนี้เราตัดสินใจบังคับนักเตะออกจากตำแหน่งเองนะครับ เพื่อมากดดันแถว 2 แล้วแถว 2 โยนให้กับกองหน้าชิปไปแบบนี้ก็โทษนักเตะไม่ได้นะ ขึ้นอยู่กับการบังคับของเราด้วยนะครับ การดักบอลอาจจะสู้ Destroyer โหดๆอย่างรูเบนดิอาสไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสไตล์อาจจะต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ความสามารถต่างกันในเรื่องของการเข้าบอลนะครับ แต่ว่าเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยไว้ใจได้นะ ถ้าบอลไปทางเขาเนี่ยผมว่าสกัดลูกกลางอากาศได้หลายจังหวะนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ถ้าโยนไปที่ตรงพื้นที่จังหวะเขารับผิดชอบนะ ก็สกัดได้หลายครั้งนะครับ อันนี้ถ้าเป็นตัวไล่เนี่ยจริง ๆ ควรจะเป็นDestroyer นะครับ เอา Build Up ไปไล่บางทีประสิทธิภาพมันก็อาจจะไม่ดุดันเท่ากับ Destroyer ธรรมชาตินะครับ ตัวไล่ควรจะเป็น Destroyer นะ แต่ว่าผมพยายามที่จะรีวิวให้ดูจังหวะการไล่ของ Build Up ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับ Destroyer อ่ะผมยกตัวอย่างอย่างรูเบนดิอาสเนี่ย ร่างล่าสุดเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็น Destroyer ที่สุดๆอะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องการจัด full team อะไรนะ เอามายืนคู่กับโฟฟาน่าผมว่าเหมาะนะ เอาโฟฟาน่าเป็น build up นะ อันนี้ ถ้าจะให้เห็นภาพก็นึกถึงฟานไดแล้วกัน ฟานไดเนี่ยถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่สุดยอดแล้วล่ะ คือฟานไดอาจจะ ดีกว่าโฟฟาน่าตรงที่เรื่องของการวางบอลนะครับ ฟันไดก็มีความสามารถในการเป็นบิวอัพด้วยนะครับผมก็คือการขึ้นเกมนะฮะการเปิดบอลที่แม่นยำด้วยนะครับกองหลังที่สกัดบอลได้ดีนะครับแล้วก็การขึ้นเกมได้ดีด้วยหลังจากที่ แย่งบอลกลับมาได้เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติของบิวอัพโดยตรงนะครับแต่สำหรับโฟฟาน่าเนี่ยเน้นเรื่องเกมรับมากกว่านะครับการวางบอลยาวก็พอทำได้ครับแต่ว่าไม่มี skill สนับสนุนแล้วก็ค่าพลังในการเปิดบอลเนี่ยอาจจะไม่แม่นเท่าฟันไดนะครับแต่ค่าพลังรวมเนี่ยเท่ากันอยู่ที่ 97 นะครับโฟฟาน่าอาจจะไปหนักในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งนะครับการเข้าปะทะบอลมากกว่านั่นเองนะครับผมแต่ยังไงถ้าเป็นฟานไดนะถ้าเปรียบเทียบกับฟานไดบิวอัพเนี่ยยังไงฟานไดก็คงเป็นเบอร์1อยู่นะครับแต่ ช่วงนี้เป็นปลายภาค 2021 แล้วนะครับในช่วงเวลานี้แหละครับเราก็จะได้เล่นนักเตะตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนสู่ PES 2022 นะครับหรือว่ามีนักเตะตัวเก่งๆโหดๆนะครับมาให้เราได้ลองเล่นกันในช่วงนี้นะครับผมพอเดี๋ยวเริ่มต้นภาค 2022 ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องคิดนะครับ นักเตะอายุได้น้อยในแพ็ค Young Star แบบนี้เนี่ย เวลาเราจะทำเวลตันนะครับ จะใช้ไอเทม Special Trainer ค่อนข้างเยอะนะครับผมนักเตะอายุน้อยต้องใช้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ ไม่ได้มีไอเทมฝึกหรือว่าไอเทม Special Trainer ที่ทำเวลตันเยอะๆนะครับก็ต้องคิดดูก่อนนะครับว่าเปิดตัวไหนได้จะทำเวลตันหรือเปล่านะครับ และนักเตะที่อายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมค่า cost จะน้อยนะครับ เมื่อ Featured Player กลายเป็น Carry Over Player การ์ดสีเทานะครับ ค่า cost น้อยนะครับ ก็ ราคาจะถูกกว่านะครับ เมื่อขายเอา GP นะ รูปร่างหน้าตาโมเดลเขาหน้าเหมือนด้วยนะ แล้วผมจับยืนคู่กับวารานเนี่ย โอ้โห เหมาะเลยอะวารานก็ speed เหมือนกันนะ เอาวารานยืนคู่กับ Fofana ได้อยู่นะครับ ทุกคนบิวอัพยืนคู่กับบิวอัพก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ บางคนมีคติว่าจะต้องใช้ Destroyer ตัวหนึ่งเอาไว้วิ่งชนนะครับ แล้วแต่แนวทางนะ บางคนก็เล่น Destroyer คู่กันเนี่ย ก็เล่นเก่งก็มีนะครับผมมันไม่มีอะไรตายตัวนะ เพียงแต่ว่าเวลาเราพูดถึงนะครับ เราก็พูดภาพรวมที่หลายๆคนชอบใช้กันนะครับ โขกเข้าไปเนี่ย ถ้าจำดีๆนะครับ ลองตั้งให้เขามาเป็นตัวหม่งเวลาเล่นลูกนิ่งนะครับ <laughs> จะหม่งเข้าประตูตัวเอง ลูกเตะมุมนะ ลองอีกทีหนึ่งโขกเข้าไป โขกเสยคานครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเวสลี่ย์ โฟฟาน่านะครับกองหลังสัญชาติฝรั่งเศสนะครับผมจากเลสเตอร์ซิตี้ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับผมให้เป็นเพชรในโคนเพชรในตมในแพ็คนี้เลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
So very disappointing, but they can't dwell on it. They've got to go again. Simple as.